นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับเด่น2ตัวบนเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบพระคุณครับ นะครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น2ตัวบนนะครับเนาะ นะครับก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรา มาดูสถิติกันก่อนเนาะสถิติที่อาจารย์คิดคำนวณไว้นะครับก็จะได้ตามนี้เลยนะครับเนาะ3ตัวบนนะครับออก6 0 7 2ตัวล่างออก4 0นะครับ สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ0770มานะครับแล้วก็0440นะครับตัวนี้สถิติมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ สูตรนี้ก็ยังเดินต่อนะครับสูตรก็จะมีว่าหลักร้อยบวกกัน2ครั้ง หลัก10บวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก1บวก1บวก2บวก3แล้วก็บวก1นะครับเนาะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดหน้าสูตรก่อนนะครับ นะครับเรามาเริ่มเลยนะครับเนาะ7 1บวกกัน2ครั้ง1 2ได้2 1 2บวก7ได้9 9บวก1ได้10 10บวก1ได้11 11บวก2ได้13 13บวก3ได้16 16บวก1ได้17นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ3ตัวบนออก9 1 0 2ตัวล่างออก2 9นะครับ นะครับ หลัก10หน่วยบนนะครับคือ1กับ0สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ1กับ0มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ9บวกกัน2ครั้ง9 2 18 18บวก1เป็น19บวก1เป็น20บวก1เป็น21บวก2เป็น23บวก3เป็น26บวก1เป็น27นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก1 0 3 2ตัวล่าง0 6นะครับ สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ0กับ3สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ0กับ3มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับ 1บวกกัน2ครั้ง1 2ได้2 2บวก0ได้2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก2ได้6 6บวก3ได้9 9บวก1ได้10นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ3ตัวบนออก0 3 0 2ตัวล่างออก8 9นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณเนาะ หลัก10หน่วยล่างคือ0 3กับ0สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ3กับ0มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ นะครับ0บวกกันกี่ครั้งแล้วครับ0 0บวก3ได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7 7บวก3ได้10 10บวก1ได้11นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ3ตัวบนออก6 0 7 2ตัวล่างออก4 0นะครับหลัก10หน่วยบนนะครับคือ0กับ7นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ0กับ7มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ6บวกกัน2ครั้ง6 2 12นะครับ12บวก1เป็น13บวก1เป็น14บวก2เป็น17ตัวที่บวก2เป็น16บวก3เป็น19บวก1เป็น20นะครับเนาะ โอเคนะครับเราก็จะได้สถิติกันแล้วนะครับเนาะ ก็จะได้นะครับ3 4 3 6 3 9 3 0 4 6 4 9 4 0 6 9 6 0แล้วก็90นะครับเนาะ สถิติ ฮานอย เด่น2ตัวบน วันที่ 22-02-564 นะครับเนาะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคลิปนวลเนาะแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น2ตัวบนไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ